นะคะส้มตำบรอกโคลีนะคะ ไม่รู้จะเรียกยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราไม่มีมะละกอเราหามะละกอไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปง้อมะละ โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> มาสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีจากโปแลนด์นะคะ มาดูกันนะคะส้มตำบรอกโคลีนะคะ ไม่รู้จะเรียกยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะอู้น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ มีแซลมอนนะคะ แล้วก็อันนี้ตำก้านบรอกโคลีนะคะ เอาก้านบรอกโคลีมาตำแทนมะละกอนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราไม่มีมะละกอเราหามะละกอไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปง้อมะละกอ ไม่ต้องไปง้อ แตงนะคะ เราเนี่ยค่ะ เรามีก้านบรอกโคลีเพราะว่าที่บ้านเราทานบรอกโคลีเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เอาก้านเข้ามาตำเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีขนมจีนนะคะ Chinese noodles แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ต้ม แล้วก็มีผัก โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> ค่ะชิมนะคะ ครั้งแรกที่เรากินชิมเดตำ ก้านบรอกโคลีค่ะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ สำหรับคนชอบนะคะ กรอบมากค่ะ กรอบมาก อ๋ออร่อยมากๆค่ะมาอีกสักคำนะคะ อีกสักคำ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะเพื่อนๆ ใครไม่มี ไม่มีแตงหรือว่าไม่มีมะละกออย่างเงี้ยมาลองดูนะคะเพื่อนอร่อยมาก ต้องเสียงค่ะ กรอบมาก เอาใส่ไมค์ใกล้ๆหน่อย <laughs> กรอบมากมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลย เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะโอ้โหผ่านค่ะผ่านค่ะ ผ่านผ่านโอ้โหอร่อยมากๆอร่อยมากๆตำก้านบรอกโคลีนะคะ มากินกับผัก กินผักนะ อร่อยมาก อร่อยอร่อย ไม่กินข้าวนะคะวันนี้ขออนุญาตกินโชว์หน่อยนะคะว่าปกติ เราทำคลิปเราไม่ค่อยได้กินโชว์เท่าไหร่ค่ะ อร่อยจริงๆอร่อยมากๆอร่อยสุดๆ
อร่อยมากๆขอบอก แล้วก็ ลองกินคู่กับขนมจีนสิ
มากินคู่กันดูนะคะ ลองดูว่าเป็นยังไง เข้ากันมาก สลัดค่ะ เราเนี่ยชอบกินผักมาก อร่อย ผักทุกอย่างล้างสะอาดแล้วก็ไข่ต้มค่ะ นี่นะคะ ไข่ต้มต้องกินทุกวันค่ะ เราเป็นคนชอบกินไข่ต้มมากค่ะ นี่นะคะ อร่อย อีกสักคำอีกสักคำ มาค่ะมาค่ะ กินตำก้านบรอกโคลีด้วยกันนะคะ อร่อย บอกเลยว่าอร่อยทุกคำ อร่อยทุกคำจริงๆค่ะตำก้านบรอกโคลีนะคะ ใครน้อทักมาบอกกลับไทยบ่นอก ใครน้อทักมาไม่รู้เหมือนกัน อีกสักคำค่ะเดี๋ยวกินแซลมอนก่อน ใครน้าทักมาบอกกลับไทยบ่นอก คือใครคะเรายังไม่ได้กลับไทยนะคะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เรานั่งทำคลิปอยู่ที่ประเทศโปแลนด์ โอ้ยถ้ามีเพื่อนเนาะถ้ามีเพื่อนมานั่งกินนั่งซอยกันคุยกันโอ้โหคงจะแบบ ได้บรรยากาศเข้ากันมากเลยค่ะ อ๋อ พี่แก้วคือใคร <laughs> พี่แก้วคือ พี่ที่อยู่สถานทูต ออสเตรเลียอยู่เมืองไทยนะคะเราเคยทำงานอยู่บ้านท่านทูตนะคะอยู่ที่สถานทูตออสเตรเลียในกรุงเทพนะคะ ในเมืองไทย แกทักมาถามแกก็เลยทักมาถามบอก กับน้องบ่ไทยเออกับไทยบ่น้อง <laughs> พูดตีลังกาเฉยเลย เสียงกรอบมาก ความสุขมากค่ะมีความสุขมากที่ได้กินส้มตำ ที่ได้กินตำก้านบรอกโคลีนะคะโอ้โหบอกได้เลยผ่าน อร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆนะคะ ไปทำทานดูนะคะ อ่ะ อีกสักคำนะคะ ฟังเสียงสิ เสียงกรอบ อร่อยมากๆค่ะ เต็ม10ไม่หักเลยแม้แต่คะแนนเดียวโอ้โห อร่อยมากค่ะมา เอา อร่อยค่ะ อ้าวนี่นะคะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ น่าทานมาก พริกก็เผ็ดพอดีนะคะใส่2 เม็ดใส่พริก2 เม็ด พริกสดและพริกแห้งโอ้โหอร่อยมากค่ะเพื่อนๆไปลองทำทานดูนะคะมาเดี๋ยวจะปิดคลิปก่อนนะคะแล้วก็จะขออนุญาตทานต่อนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะคุยกับทางบ้านด้วยตะกี้ก็ กำลังจะทำคลิปพอดีสายเข้าก็เลย <laughs> ต้องคุยโทรศัพท์ก่อนวันนี้ก็ มาทำ ตำก้านบรอกโคลี่ให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะอยู่ต่างประเทศไม่ต้องไปง้อมะละกอนะคะ <laughs> ก็เอาก้านบรอกโคลี่มาตำแทนมะละกอได้นะคะอร่อยเหาะบอกได้เลยว่าอร่อยค่ะก่อนจบคลิปก็ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเพื่อนๆเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอพระคุ้มครองนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาชมช่อง Joy Lifestyle Channel นะคะ ขอบคุณ ที่เข้ามาทักทายกันนะคะคอมเมนต์ให้เราได้อ่าน ขอบคุณมากๆนะคะเราก็จะกลับไปบ้านของเพื่อนๆช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นน้องใหม่หัดทำ YouTube อยู่นะคะก็จะพยายามทำคลิปแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมีอะไรสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูอีกนะคะแล้วก็มีอะไรมาให้เพื่อนๆชมอีกในการที่เรา ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราไม่มีมะละกอแล้วก็สามารถใช้ก้านบรอกโคลีแทนนะคะก็ อร่อยเหมือนกันอร่อย อร่อยกว่าอีกเราว่านะอร่อยกว่าอีก <laughs> เพราะว่า แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็จะปิดคลิปแล้วก็ไม่ได้ปิดสักที <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะมีความสุขกับการทานอาหาร
ให้ครบ5 หมู่นะคะแล้วก็ทานไข่ต้มนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะนี่นะคะวันหนึ่งเราดื่ม5 ขวดนะคะอันนี้ยังไม่พออันนี้เพิ่งจะขวดที่ 2หรือที่3นี่แหละเราจะดื่มให้ได้ประมาณ2 ลิตรนะคะดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ ก็นั่นแหละกินอาหารให้เป็นยานะคะไม่ใช่กินยาเป็นให้เป็นอาหารนะคะฟังดีๆนะคะกินอาหารให้เป็นยาค่ะไม่ใช่กินยาให้เป็นอาหารนะคะ
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะกับช่อง Joy Lifestyle Channel ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video ค่ะ Bye bye. Have a nice day ค่ะ Bye bye.